หลังอู่ family ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับกับหลังอู่ family นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อู่รถเมล์คลองเตยนะครับท่านผู้ชม ผมจะพามาดูอู่รถเมล์คลองเตยตอนนี้นะครับ หลังจากที่ทำการบูรณะใหม่นะครับ เทพื้นใหม่ข้างหลังนี่นะครับท่านผู้ชม ได้อู่ใหม่นะครับท่านผู้ชมครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
นั่นเห็นไหมล่ะปิดแล้วเป็นรอยไหม
นี่ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้บูรณะมาประมาณ 40-50 ปีนะครับท่านผู้ชมอู่รถเมล์เนี่ย แล้วก็ทำการบูรณะใหม่นะครับ สวยงามมากนะครับท่านผู้ชมเรียบมากนะครับ ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูพื้นใหม่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลังอู่ family ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ